อยากให้เธอเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่คนดีๆ มีแต่ความโชคดี อยากให้เธอเนี่ยมีวันที่ดี อยากให้เธอเนี่ย ประสบแต่สิ่งดีๆ เหมือนที่เธอเองก็คาดหวังให้ฉันเจอแบบนั้นเหมือนกัน ฉันเองเนี่ยก็ตกหลุมรักเธอซ้ำๆ ตกหลุมรักคนเดิม ขึ้นไม่ได้สักที ขึ้นมาก็ตกหลุมใหม่ มันวนเวียนอยู่แบบเนี้ย ก็เพราะว่าเธอน่ารักไง เพราะว่าเธอน่ารักไง แล้วมันก็ต้องเป็นแค่เธอคนเดียวเท่านั้นด้วย ไม่มีใครเหมือนเธอ ไม่มีเธอเหมือนใคร มีแค่คนเดียวหนึ่งเดียว และฉันเองก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวซะด้วยสิ ถ้าฉันจะรักเธอแค่คนเดียวมันก็ไม่แปลก และฉันเองก็อยากเรียนรู้เธอไปเรื่อยๆ อยากเรียนรู้เธอไปก่อน อยากเรียนรู้กันไปนั่นแหละ ไม่มีที่สิ้นสุดคำว่าเรียนรู้อะ ฉันอยากเรียนรู้เธอไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้แปลว่าเรียนรู้เรื่อยๆเราจะไม่จริงจังนะ จริงจัง แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ทุกวันที่เราเจอกันน่ะ มันคือการเรียนรู้ แล้วก็ไม่อยากทำให้เธอเสียใจ ไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง ไม่อยากเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอผิดหวังซ้ำๆ เสียใจซ้ำๆ พยายามที่จะ เก็บบทเรียนต่างๆ ไว้ เพื่อศึกษาว่าอะไรที่เธอชอบ อะไรที่เธอไม่ชอบ อะไรที่สามารถให้เธอได้ อะไรทำเธอให้เธอแล้วเธอมีความสุข มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่หลงไหลแค่ชั่วครู่ชั่วคราวจริงอยู่ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฉันเองเห็น แล้วก็ถูกใจ แล้วก็หลงไหลจากภายนอกก่อน แต่พอรู้จักกันจริงๆมันทำให้ฉันเนี่ยเห็นถึงภายในของเธอด้วย ทำให้ฉันมอง ไปในตัวเธอลึกขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้น ค่อนข้างที่จะเครียดและซีเรียสนะกับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะฉันเองก็ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์เล่นๆ คือฉัน มีความรู้สึกจริงจังขึ้นกับความสัมพันธ์ จริงจังขึ้นกับทุกๆอย่างที่เป็นเธอ เพราะอย่างที่บอกล่ะ ก็เธอมีแค่หนึ่งเดียวจะสูญเสียไปได้ยังไง คือสิ่งที่เขาบอกคุณนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมเลข10นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ถ้าเลข6นะคะ ราศีมังกรเลข15 ราศีตุลเลข10นะคะ